Tesla มีมูลค่าที่สูงเกินจริง Michael Burry นักลงทุนระดับตำนานจาก The Big Short ได้ออกมาเคลื่อนไหวครั้งสำคัญอีกครั้ง โดยพุ่งเป้าโจมตีไปที่บริษัท Tesla และ CEO อย่าง Elon Musk อย่างดุเดือด เบอร์รี่ระบุผ่าน Substack ว่า Tesla มีมูลค่าตลาดที่สูงเกินจริงอย่างน่าขัน และได้คำนวณสิ่งที่เขาเรียกว่าพีชคณิตอันน่าเศร้า โดยชี้ว่า Tesla ทำให้หุ้นของผู้ถือหุ้นเดิมถูกเจือจางถึง 3.6% ต่อปี ผ่านการออกหุ้นใหม่ โดยที่บริษัทไม่มีนโยบายซื้อหุ้นคืน สิ่งที่เบอร์รี่โจมตีอย่างรุนแรงคือแพ็กเกจค่าตอบแทน 1 ล้านล้านดอลลาร์ของมัสก์ที่เพิ่งได้รับการอนุมัติจากผู้ถือหุ้น เบอร์รี่ยืนยันว่าแพ็กเกจนี้จะยิ่งทำให้เกิดการเจือจางหุ้นเพิ่มขึ้นอีกมาก ซึ่งเป็นผลเสียต่อผู้ถือหุ้นเดิม นอกจากนี้เบอร์รี่ยังวิจารณ์การเปลี่ยนทิศทางของ Tesla ที่เคยเน้นไปทาง EV ไปสู่การขับขี่อัตโนมัติ และล่าสุดคือหุ่นยนต์ โดยระบุว่าเกิดขึ้นทุกครั้งที่มีคู่แข่งปรากฏการเคลื่อนไหวของเบอร์รี่สะท้อนการเป็นนักลงทุนแบบสวนทางอย่างชัดเจน เพราะในขณะที่เขาออกมา short Tesla Nvidia และ Palantir นักวิเคราะห์ใน Wall Street กลับยิ่งมอง Tesla ในแง่บวก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องเทคโนโลยีขับเคลื่อนอัตโนมัติ และหุ่นยนต์นับเป็นการต่อสู้ระหว่างมุมมองที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงในตลาดหุ้น อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ